อย่าลืมติดตาม
ฮะ เองนะเนี่ย
ร้อนจริง
ไม่ชอบนะ Hi สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ เราจะทำคลิปเป็น one day vlog นะคะ เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้างนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ <laughs> กำลังเดินขึ้น เอ็ม อาร์ ที นะคะ เพื่อที่จะแบบ นั่งไปเซ็นลาด เอาความจริงปะ เดินขึ้น เอ็ม อาร์ ที ก็เหนื่อยแล้วอะทุกคน
The elevator is going up. The elevator door.
วันนี้คือเราจะต้องเปลี่ยนรถทั้งหมดสามสายนะคะ ก็คือสีเหลือง แล้วก็สีน้ำเงิน แล้วก็สีเขียวนะคะ เพราะวันนี้เราจะไปอารีกัน โอเค โอเค เดี๋ยวเจอกันที่ร้าน ภาพหน้าตอนนี้คือแบบว่า <laughs> ไม่ไหวอะทุกคน อ่ะ <laughs> พระเจ้า อ๋อ โอเค
เออฝากหน่อย ไม่รู้ว่าเป็น
ฮะ
ครั้งสุดท้ายแล้ว
ค่าทำ vlog นะ ค่าทำ vlog เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กินน้ำก่อน รอเองเลยเนี่ย ค่ารอเองเนี่ย เลิศปะ
มือ สวัสดีค่ะ
เก๋อะ เฮ้ย สวยเนาะ เออ ใส่หมวกแล้วดูเท่อะ เออ feel ดีเนาะ ได้ นี่ไหม หายใจก่อน เหนื่อยอยู่นะ
ทำไมถึงเวียนหัว ดูเฮ้ยตรงนี้ก็น่ารักมากเลย
มันเป็นเวิร์กช็อปได้ด้วยนะ
การมานั่ง
นี่ข้าเล็งอันนี้มา แต่ข้าไม่กินไม่ชอบกินแก้วมังกร
เองไม่กิน
เองสั่งอะไร
healthy healthy อะไร
ข้าลง YouTube ได้ปะ
ได้
เออค่ะ เฮ้ย เองช่วยกินแอปเปิลหน่อยดิ มาก
อืมก็ว่าอยู่
ทำไมมันใกล้ๆใช่
อย่าลืมติดตามช่องกันนะ
ไม่เอานะติดใจนะ แบบ ถ้าเองพูดนี้เองก็บอกข้าเลยว่าจะกินบังก้าบังก้าบังคับข้าไปเลยบังคับเลย
ตา สี่โลหรือสี่จุดเก้าโล
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ
ก็จะมีแบบไหน ร้านอาหารก็น่ารัก
อุ้ย
สะออนว่ะ
เออเนาะ
ไฟฟ้าก็ตก
ไหน
ต้องเดินบ่อย เหนื่อยมากค่ะ
สู้ไหมคะ
จะเป็นลม
สู้ค่ะ
หิวหิวยัง
พลังเริ่มหมดอยู่แต่ก็
แต่ยังยังอยู่ท้องอยู่ใช่ปะ
ใช่ใช่
อืม
เดี๋ยว เฮ้ยแต่ร้านดูน่ารักอะนั่งอย่างนี้ก็ได้ สวัสดี
มัธยมเลย อร่อยจัดขนาดนั้นเลย
กูชอบนะ
หน้ากูซีดมากเลย กลับไปแล้วนะคะ
น้อย น่ารักอ่ะ
ไปด้วยกันอยู่ค่ะยังไม่ไป
น้อย